สวัสดีครับทุกคน นี่คือศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในนัดที่ สาม ของฤดูกาล นี่คือแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลที่เปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเชลซี ซึ่งทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีนั้นสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งสองนัดที่พวกเขาลงเล่น และนอกจากจะมี หก คะแนนเท่ากันแล้ว ทั้งลิเวอร์พูลและเชลซียังยิงไปได้ทีมละ ห้า ประตู และยังไม่เสียประตูให้ใครทั้งสองทีม โดยเริ่มเกมมาในนาทีที่ ยี่สิบสอง จังหวะนี้ลีเจมเปิดลูกเตะมุมเข้ามา และเป็นไคฮาแวร์ตที่วิ่งมาโฉบมงเสยเข้าไปอย่างกระมีตาหลัง บอลนี้พุ่งย่อยๆข้ามหัวอลิซงเบเกอร์เข้าไปเสียบเสาสองอย่างสวยงาม ส่งผลให้เชลซีออกนำลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อศูนย์ จังหวะต่อมานี่คือการเล่นชิ่งกันของอลอนโซ กองเต้และจอร์จินโญ่ที่ส่งบอลต่อไปให้โรเมลูลูกากูที่บังบอลหมุนหนีมาติฟและพาบอลขึ้นไปข้างหน้าก่อนที่จะไหลบอลต่อไปให้เมสันเมาท์ที่เติมขึ้นมาทางด้านซ้ายและแตะหนีด้วยขวาก่อนจะยิงด้วยซ้ายบอลผ่านปากประตูไป ลูกากูนี่ถึงกับผายมือบอกว่าไอ้หนุ่มทำไมเอ็งไม่ส่งกลับมาวะ ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะจบครึ่งแรกไปด้วยการที่เชลซีนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ซะแล้ว แต่ว่าในจังหวะนี้ที่มันขุกขิกไปมาอยู่หน้ากรอบเขตโทษ ทั้งแย่งหม่งทั้งหม่งแย่งโกทั้งเตะติดทั้งติดเตะ และในจังหวะสุดท้ายมันมีมือของลิสเจมส์ที่ยกขึ้นมากันบอลทำให้เมื่อกรรมการวิ่งไปดู วี เอ อาร์ จึงกลับมาเป่าจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลและแจกใบแดงไล่ลิสเจมส์ออกจากสนามไป และก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่สังหารจุดโทษเข้าไปไม่เหลือ ช่วยให้ลิเวอร์พูลตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งจากจังหวะต่อเนื่อง วันนี้คนดูเกือบได้ดูบอลแถมมวยไทยไฟซะแล้ว โดยจังหวะนี้เฮนเดอร์สันจ่ายบอลไปให้อาร์โนที่ส่งต่อไปให้เจ้าหนูเอเลียสที่แปะคืนมาให้ซาร่าก่อนที่ซาร่าจะดีดใส่ก้อยไปให้กับดิโอโกโชต้าที่กระโดดขึ้นสะบัดต่อไม่รอแล้วนะแต่บอลมันพุ่งข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดายไม่งั้นในจังหวะนี้แม่สิตางเก็บค่าลิขสิทธิ์แน่ จังหวะต่อมาโรเบร์ตสันนั้นเล่นอยู่กับมาเน่ก่อนที่มาเน่จะแตะอ้อมตัวแต่แนวรับของเชลซีนั้นรู้ทันก่อนจะเคลียร์บอลไปเข้าทางโรเบร์ตสันที่ไหลเข้ากลางให้กับฟาบินโญที่ถ้าดูใกล้ๆนี่นึกว่าหมอปลายิงไกลเต็มข้อบอลพุ่งสายๆแต่เมนดี้นั้นยังช่วยเซฟเอาไว้ได้ และจังหวะสุดท้ายเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนที่คอสบอลเข้าไปก่อนที่แนวรับของเชลซีจะหม่งสกัดออกมาแต่มันดันไปเข้าทางปืนของโรเบร์ตสันที่วิ่งเข้ามาวอลเล่ด้วยซ้ายแต่เมนดี้นี่ยังเหนียวจัดเหนียวจริงนี่ถ้าเหนียวยิ่งกว่านี้ก็มีแต่ลูกนี่เท่านั้นซึ่งทำให้หลังจากสิ้นเสียงนกหวีดเป่าจบเกมของกรรมการผลจบลงด้วยการที่ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เสมอกับเชลซีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ซึ่งหลังจากผลเสมอในนัดนี้ทำให้ลิเวอร์พูลและเชลซีมีคะแนนเท่ากันที่เจ็ดคะแนนและยิงไปได้ทีมละหกประตูและเสียไปหนึ่งประตูเหมือนกันมีลูกได้เสียอยู่ที่บวกห้าเท่ากันโดยลิเวอร์พูลนั้นรั้งอยู่ในอันดับที่สามของตารางส่วนเชลซีนั้นรั้งอยู่ในอันดับที่สองของตารางศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด โดยโปรแกรมในนัดถัดไปของลิเวอร์พูลพวกเขาจะต้องบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายนที่จะถึงนี้ในเวลา ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ นาฬิกาหรือว่า สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยส่วนโปรแกรมในนัดถัดไปของเชลซีพวกเขาจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ในเวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ นาฬิกาหรือว่าเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย และสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ True Vision สดครบ สามร้อยแปดสิบ แมตช์ที่เดียวที่ True Vision